เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เดินทางเข้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลขณะที่ทางด้านนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เข้ามาหารือกับนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องการปรับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของกำลังพลทหารซึ่งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยจะยังคงสิทธิญาตินั่นก็คือบิดามารดาและทายาทของทหารที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้นและเตรียมเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันต่อไปนั่นเองครับ ส่วนกำลังพลที่เสียชีวิตจากการสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานั้นนับได้ว่าท่านคือทหารกล้าที่สละชีพเพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศชาติซึ่งได้มีการปูนบำเหน็จจากกองทัพตามระเบียบสิทธิกำลังพลที่เสียชีวิตจากการรบรวมไปถึงได้รับเงินช่วยเหลือตามระเบียบกันด้วยครับทีนี้ในกรณีพลทหารที่เสียชีวิตจากการสู้รบนั้นจะได้รับการปูนบำเหน็จพิเศษเจ็ดชั้นยศเป็นร้อยตรีและจะได้รับเงินบำนาญเดือนละ สามหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบ บาทและเงินช่วยเหลือตามระเบียบอย่างเช่นเงินเยียวยาจากผู้ได้รับผลกระทบเหตุปะทะไทยกัมพูชาเงินสินไหมทดแทนจากภัยสงครามรวมเป็นเงินกว่า สองล้านเจ็ดแสนบาทกันเลยทีเดียวครับโดยเงินรายเดือนจะคำนวณขั้นต่ำตามชั้นยศส่วนเงินก้อนก็จะได้รับเท่ากันในทุกชั้นยศนั่นเองครับพี่น้อง